ครับก็สวัสดีพี่ๆน้าๆนะครับ ผู้มีใจรักในการหาปลานะครับ วันนี้กลับมาแก้มือครับผม หมายเก่าครับ แต่ว่าน้ำขุ่นก็เมื่อวานนี้หลายอยู่ครับ สภาพไม้ก็คือเก่าครับ เดี๋ยวแดดเดี๋ยวครึ้มอยู่ครับมื้อนี้ทั้งมีลมอีกต่างหาก จะคิดเป็นจังไดครับมื้อนี้ คือบ่คือพวกนี้ คิดว่าสิคือแล้วครับเพราะว่าปลามันหาวไหมครับเมื่อวานนี้ ปลาลอยดีอยู่ครับแต่ว่ามื้อนี้ จักสิเป็นแนวใดครับ ว่านยิ่งเป็นหลายบาทอยู่ครับบ่ถือ โอ้ปลามันลอยอยู่ช่วงกลางนี่ครับไปหาหางนั่นครับ เพราะมันตื่นคนมันก็ไปชิดไปทางฝุ่นหลายกว่า ได้ยิ่งไกลเนี่ยบ่ค่อยถือครับ สิได้ไม่ได้อยู่ใกล้นี่ครับ ไทยกับไทยว่าท่านนะครับเพราะมันปลามันล่องไว้ครับ มันบ่เชิงปลาแบบ มันลอยหากินนะครับลอยไปเรื่อยเนาะเลี้ยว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 ไปเลยนะครับแบบบ่ลอยซ่าครับลอยเร็วๆนะ เลยไทยว่าท่านเถอะครับ มื้อนี้ว่าสิมาแก้มือ <laughs> สิเป็นจังไดครับ ไปลุ้นนำกันครับพี่น้อง ได้แล้วครับผมโดนแล้วครับผม โอ้ยตาย บ่ได้เปิดครับตอนนี้ <laughs> ยิงเลยครับ อย่าบ่ทัน ป่ามันล่อง ป่ามันล่องครับป่ามันล่อง มันเลยบ่ทันถ่ายบ่ทัน โอ้ยเสียดายอยู่บัดถ่ายบ่ทัน ลงพื้นแล้ว ติดเต็มบ่เนาะ <laughs> ไปไกลจัง โอ้ เต็มตองมาเนาะ โอ้ตั้งก็ตั้งยาก เอา ไม่ตั้งไม่ เห็นสองเที่ยละปลาตัวนี้ นี่เที่ยที่สองเขามา ถ้ามันเงียบลมมันพอเห็นอยู่ <laughs> มันลมแล้วมันบ่เห็นปลานะ ลอยเล็กเลยปลาล่องเนาะ เหมือนปลาขึ้นน้ำลอยเนาะ โอ้ ติด เต็มคาราเบลอยู่แต่ว่ายังสุดท้ายแล้วนี่ยังเกาะอยู่นี่ ตัวนี้ <laughs> เดี๋ยวลงไปเอาทางล่างหมดดอก ตัวแรกครับตัวแรกแข่งมัน นัดแรกของมือครับ <laughs> โลกว่าเลยครับผม งามอยู่ครับ มันๆครับมันเบิ่งกันยาวๆครับ หมดเวลาแล้วครับมื้อนี้ฝนมาไล่ครับ ได้แต้มหนึ่งครับ ครึ้มมาแล้วครับฝนก็ได้ทั้งตกมาทั้งฝนแล้วครับได้ลงห่างมาครับ เห็นปลาเข้ามาอยู่สามเที่ยครับมื้อนี้ มีโอกาสซับเที่ยเดียว ก็บ่ได้ถ่ายช็อตยิงอีกต่างหากครับ โอ้ เสียดายครับ เวลาปลาเข้าเกือบประมาณช่วง 4-5 โมงแลงครับ ถ้าปลาเล่นดีๆครับ คือมื้อวานนี่ช่วง 4-5 โมงแลง แต่ว่ามื้อนี้บ่าย 3 ครับ บ่าย 3 บ่าย 3 กว่าๆ ฝนมาแล้วครับ คือสิได้เมือบ้านแล้วครับบัดนี้ คลิปนี้ก็คือสิมีตัวเดียวครับ <laughs> แต้มเดียว โอ้ เสียดายอยู่ครับ ว่าสินั่งต่อจักชั่วโมง 2 ชั่วโมง มันค่ำจั่งสิเมือบ้านนะครับ แต้มเดียวครับมื้อนี้ บ่มีหยังหลายครับ ใส่ก็ประมาณโลครึ่งหาโล 8 นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมีโอกาสก็สิหาตาชั่งน้อยมาไว้ ได้ชั่งให้เบิ่งอยู่ครับ ว่ามันตัวน้ำหนักมันแม่นแท้บ่สินะครับ <laughs> เดี๋ยวก็เว้าคุยไปซื่อบ่แม่นเด้อครับ ผมกะเอาระยะประมาณนั้นครับ ตามที่เคยยิงเนาะ ตามที่เคยจับ ก็คือสิมีส่ำนี้ครับ คลิปนี้ ฝากไว้ด้วยครับผม ผลงาน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ผมด้วยครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับเนาะ ต่อสู้ไปกันไปนำกัน ไปแล้วครับ บัดทีนี้ เดี๋ยวฝนอีกตก ข้าแต่ฝอย ฝอยอยู่บ่ได้เด้ครับ ฝนตกห้ามทางไปบ้านบ่ได้ครับ ช่วงนี้หน้าฝนครับ เอาใจยากครับ ไปแล้วครับผม คลิปนี้ สวัสดีครับ